มาดิคูณยี่สิบสองไป เจไป เออ มาดิ เป็นไงล่ะ โอ้โห จุกๆฮะดอกนี้ ไอ้แม่ย้อย เข้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนี่ฮะเพื่อนๆ โอ้โห ปกติผมเล่นอยู่เว็บเมสซี่บูนะเพื่อนๆ ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ดอกนี้ได้มา สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทครับ เบ็ดสอง มาทีที่เก้านะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้อยู่กับผมบอยวันวันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆ และเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ผมก็อยากจะขออนุญาตนะ แนะนำกลุ่ม ไลน์ Open Chat ทางด้านขวามือสักนิดนึงนะฮะ นี่เลยฮะ ก็เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะ เพื่อให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาพูดคุยกันนั่นเองนะฮะ ว่าเกมไหนมันแตกดี เกมไหนมันไม่แตก เกมไหนควรไปเล่นตามหรือไม่ควรไปเล่นนั่นเองนะ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ภายในกลุ่มนี้มีกิจกรรมแจกทุนฟรีตลอดทุกวันเลยนะ ไอ้แม่ย้อย หากเพื่อนๆท่านใดนะ สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ หรือว่าร่วมเล่นกิจกรรม ก็สามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากบอยวันวันนะฮะ หรือบอยเฉยๆก็ได้นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไป let's go วันนี้ผมก็อยู่กับน้อง Lucky Neko เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆนะ แต่รอบนี้มาทุนน้อยนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับ ขอเริ่มที่เบสสองห้าสิบทีก่อนเบาๆฮะ ขอ ผมขอดูเชิงก่อนอืม แซลมอนไป อุ๊ย หน้าแดงเข้าฮะ ได้มาสองร้อยสิบหกบาท ดอกนี้เบ็ดสองครับเพื่อนๆ อุ๊ยหน้าแดง หน้าแดงมาแบบงงๆ แล้วประเด็นคืองงจริงฮะ โอ้โห ดอกนี้ได้มาสองร้อยสิบหกบาท ไอ้แม่ย้อย มาว่ะกำไรแล้วว่ะ ไปกันต่อเพื่อนๆ อย่ารีรอครับ โอ้โห เบ็ดสองได้มาสองร้อยสิบหกบาท แซลมอนไปคูณสี่ ขออนุญาต จิบน้ำสักครู่นะ คูณหกไป เจไหลไป เอมาดิ เอาสิบไปต่อฮะ รัวรัวฮะ เป็นไง สุดปะล่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะวันนี้นะ ไปกันต่อครับเพื่อนๆครับ พัดไปฮะ มาดิ เอาสิไปฮะ โอ้เป็นไง สุดจัดฮะ ไม่ธรรมดานะวันนี้นะ ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะครับเพื่อนๆครับ มันกดข้ามไม่ได้วะ หมุนโคตรนาน เอ้า ทำไมมันเข้าง่ายจังอะ เนี่ยดูดิพอจะมาก็มาแบบงงๆเลยนะ มาว่ะ ได้มาสี่สิบบาทนะ มาดิ อุ้ย ตอนนี้หมุนไปแล้วเจ็ดที เหลืออีกสามครับ คูณสิบแปดแล้วเพื่อนๆ มาดิคูณยี่สิบสองไป เจไป เออ มาดิ เป็นไงล่ะ โอ้โห จุกๆฮะดอกนี้ ไอ้แม่ย้อย เข้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนี่ฮะเพื่อนๆ โอ้โห ปกติผมเล่นอยู่เว็บเมสซี่บูนะเพื่อนๆ ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ดอกนี้ได้มา สี่ร้อยหกสิบสี่ บาทครับ เบ็ดสอง มาทีที่เก้านะ คุ้มอะรอบนี้ ได้มาหกร้อยสิบแปดบาท ไปกันต่อครับเพื่อนๆนะ ปึ๊บปึ๊บ เข้าอีกแล้วกูเพิ่งจะออกมา เอาดี ไม่พักหายใจหน่อยเลยเหรอ เก็บตัวคูณไปก่อนครับ ไหลไป สามทีสุดท้ายครับเพื่อนๆ ทีสุดท้าย รอบนี้นิ่งเลย ไปชมมาเยอะ อ้าว ไม่นิ่งว่ะ มัน อื้อหือ อีหยังวะ ตอนแรกผมกำลังตัดพ้อเลยนะครับกำลังบ่นเลยนะ มาเข้าทีสุดท้ายมากวนตีนผมปะเนี่ย หรือหรือต้องให้บ่น ไอ้นี่มากวนตีนป่าวะเนี่ย ผมไม่เป็นไรฮะ น่ารักมากฮะน้องแมว อยากซื้อแซลมอนให้กินนะลูก โอ้มาทีสุดท้ายแบบงงๆ อืมไหลไปครับคูณสี่ ได้มาหนึ่งร้อยสองบาทนะครับเพื่อนๆครับ เอ้ย ผมมัวแต่พูดเนี่ยจนบุหรี่ในมือผมจะไหม้หมดแล้วเนี่ยยังแทบไม่ได้ดูเลย ขอดูบุหรี่สักครู่ฮะ อ่าชื่นใจ ได้มาหกสิบสองบาทนะเพื่อนๆ วิคูณแปดครับ แซลมอนไป ได้มาเก้าสิบหกบาทนะดอกนี้นะ มันหมานะเพื่อนๆ คูณสี่ครับ อืมคูณไปอีก ไหลไป ได้มาห้าสิบหกบาทนะเพื่อนๆนะ ไปกันต่อ ลงไหม ไม่ลงครับ โอ้โห scatter แต่ A ไปต่อครับ Q ไหลตามไปติดๆฮะ ดอกนี้ต่อกันยาวๆคูณสิบ แมวทองเข้า ตามด้วย A กับ Q ครับเพื่อน สาหร่ายมาไหม สาหร่ายไม่มา อยากกรี๊ดว่ะ แต่เจ็บคอ สาหร่ายไม่มาแถวหนึ่งฮะ โอ้โห เพื่อนๆ อืม อะไรครับเนี่ย ขออนุญาตไปหยิบน้ำสักครู่นะฮะ ไปกันต่อฮะ เสียงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกู ไปเบสสามเลยนะเพื่อนๆนะ ไหลปุยหลุยไป ไหลปุยหลุยไป ได้มาแปดสิบสามบาทนะฮะพี่น้อง ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ วันนี้น้อง Lucky Neko เรามาแรงจริงๆนะเพื่อนๆว่าไม่ได้นะครับ ไหลไปเรื่อยๆครับ เคมา โอ้โห วายไม่ไหลได้ไงวะ น่าเสียดายฮะ ไหลไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ โหเจไม่มาอีก เสียดายว่ะ ปึ๊บ โอ้โห scatter ก็ไม่มา ไปกันเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ได้มา หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะจ๊ะ คูณสิบสองฮะ สามร้อยหกสิบบาท โอ้โห เป็นไง ธรรมดาที่ไหนอ่ะ หวานเจี๊ยบเลยอะ ไหลไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆฮะ ผมขออนุญาต เอาไงดีวะ ขอคิดก่อน ซื้อวัด ใจนึงก็อยากซื้ออะ แต่ขอไหลนอกก่อน อื้อหือ คูณสองไป นิ่งว่ะ ถอนเลยดีกว่านะเพื่อนๆ อีกนิดนึงแล้วกันครับ อีกสิบที อืม เอาเป็นว่าถอนเลยละกันนะเพื่อนๆครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ทุนร้อยหนึ่งนะฮะ แตกมา สองพันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ เยอะนะ ไอ้แม่ย้อย โอ้โห ถือว่าสุดเลยนะครับวันนี้ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ใครสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะ หรือว่าร่วมเล่นกิจกรรมแจกทุนฟรี ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ว่ามาจากบอยนะจ๊ะ ไปฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ดูคลิปวันๆจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรีวิวเกมในคลิปถัดไปนะครับ